รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบทที่ 8 เรื่องกระบวนการตรวจสอบภายในและการสำรวจขั้นต้น กระบวนการตรวจสอบภายใน Internal Audit Process แบ่งเป็น 3 ขั้นตอนตามลำดับดังนี้ 1. การวางแผนงานตรวจสอบ Internal Audit Planning ขั้นตอนการวางแผนงานตรวจสอบประกอบด้วย 3 กิจกรรมคือ 1. การสำรวจขั้นต้น 2. การประเมินความเสี่ยงและการสอบทานการควบคุมภายในขั้นต้น 3. การจัดทำแผนงานตรวจสอบหรือแนวการตรวจสอบภายใน 2. การปฏิบัติงานตรวจสอบภาคสนาม การปฏิบัติงานตรวจสอบภาคสนามประกอบด้วย 4 กิจกรรมคือ 1. การวางแผนก่อนเริ่มงานตรวจสอบ 2. การตรวจสอบภาคสนามและการจัดทำกระดาษทำการตรวจสอบ 3. เทคนิคและหลักฐานการตรวจสอบ 4. การปฏิบัติงานเมื่อเสร็จสิ้นการตรวจสอบภาคสนาม 3. การรายงานและการติดตามผลการตรวจสอบ การรายงานและการติดตามผลการตรวจสอบประกอบด้วย 3 กิจกรรมคือ 1. การร่างรายงานและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยรับตรวจ 2. การจัดทำรายงานและการเผยแพร่รายงาน 3. การติดตามผลและการตรวจสอบ ขั้นตอนการตรวจสอบภายในมีดังนี้ 1. หน่วยงานตรวจสอบภายในจัดทำแผนการสอบประจำปีเพื่อขออนุมัติต่อฝ่ายจัดการ 2. ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบภายในมอบหมายงานตรวจสอบตามแผนการตรวจสอบประจำปีที่ได้รับอนุมัติแล้ว ให้กับหัวหน้าผู้ตรวจสอบภายในรับผิดชอบไปปฏิบัติการ 3. สำรวจขั้นต้น ซึ่งนับเป็นก้าวแรกของการปฏิบัติงานตรวจสอบที่ได้รับมอบหมาย 4. จัดทำแผนงานตรวจสอบหรือแนวการตรวจสอบภายในโดยคำนึงถึงความเสี่ยงและจุดอ่อนของการควบคุมภายใน 5. ปฏิบัติงานตรวจสอบภาคสนามตามแผนงานตรวจสอบที่กำหนดไว้ 6. จัดทำกระดาษทำการเพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานการตรวจสอบ และใช้หลักฐานการตรวจสอบเป็นเกณฑ์ในการสรุปผลการตรวจสอบ 7. จัดทำร่างรายงานการตรวจสอบภายในเสนอผลการปฏิบัติงานตรวจสอบโดยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยรับตรวจก่อนออกรายงานตรวจสอบขั้นสุดท้าย 8. ติดตามผลการตรวจสอบภายใน การสำรวจขั้นต้น การสำรวจขั้นต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการวางแผนการตรวจสอบ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการสำรวจขั้นต้นได้แก่ 1. การเตรียมตัวปฏิบัติงานสำรวจขั้นต้น ผู้ตรวจสอบภายในจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเข้าตรวจสอบโดยศึกษาข้อมูลหรือข้อเท็จจริงของหน่วยงานนั้น สิ่งที่ผู้ตรวจสอบจำเป็นต้องทราบคือ 1. วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายใน 2. ขอบเขตการตรวจสอบภายใน 3. ลักษณะของหน่วยรับตรวจ 4. กฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งของผู้บริหารที่เกี่ยวกับเรื่องที่จะไปตรวจสอบ 5. บุคลิกหรือลักษณะนิสัยของผู้บริหารหน่วยรับตรวจ 2. วิธีการเข้าพบผู้รับตรวจ กรณีเข้าตรวจสอบครั้งแรก หมายถึง กรณีที่สำนักงานตรวจสอบภายในเข้าตรวจสอบหน่วยรับตรวจนั้นเป็นครั้งแรก ให้ดำเนินการดังนี้ 1. รวบรวมและจัดทำแฟ้มกระดาษทำการถาวรของหน่วยรับตรวจ 2. ศึกษาสอบทานและการประเมินประสิทธิภาพการควบคุมภายในของหน่วยรับตรวจ 3. ศึกษางบการเงินและรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาตครั้งก่อน 4. จัดทำแนวการตรวจสอบโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพของการควบคุมภายใน กรณีเข้าตรวจสอบต่อเนื่อง หมายถึง กรณีที่สำนักงานตรวจสอบภายในได้ตรวจสอบหน่วยรับตรวจนั้นต่อเนื่องจากการตรวจสอบครั้งก่อน ให้ดำเนินการดังนี้ 1. รวบรวมและจัดทำแฟ้มกระดาษทำการถาวรให้สมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน 2. ศึกษากระดาษทำการข้อสังเกตจากการตรวจสอบ และเรื่องที่ควรติดตามจากการตรวจสอบครั้งก่อน 3. สอบทานและประเมินประสิทธิภาพการควบคุมภายในของหน่วยรับตรวจ 4. สอบทานรายงานแนวการตรวจสอบและกระดาษทำการของผู้ตรวจสอบภายในครั้งก่อน 5. จัดทำแนวการตรวจสอบโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพการควบคุมภายในของหน่วยรับตรวจ ประโยชน์และความจำเป็นของการสำรวจขั้นต้น การสำรวจขั้นต้นนับได้ว่าเป็นก้าวแรกของการปฏิบัติงานตรวจสอบภายในที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากเป็นการเข้าไปศึกษาข้อมูลที่สำคัญ ทำความเข้าใจกับสภาพแวดล้อม และทำความคุ้นเคยกับหน่วยรับตรวจ ผู้ตรวจสอบภายในควรเรียนรู้ขอบเขตการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจ เพื่อให้ทราบว่าส่วนใดเป็นจุดอ่อนในระบบการปฏิบัติงานที่ควรให้ความสนใจ เพื่อนำมาพิจารณาปรับปรุงแก้ไข และควรนำไปเป็นข้อสังเกตเพื่อกำหนดในแผนงานตรวจสอบ ข้อมูลและแหล่งข้อมูลในการสำรวจขั้นต้น ข้อมูลในการสำรวจขั้นต้น ควรมีดังนี้ 1. การจัดองค์การของหน่วยรับตรวจ 2. หน้าที่และความรับผิดชอบของหน่วยรับตรวจ 3. ข้อมูลทางการเงิน 4. ระบบปฏิบัติงานและการควบคุมภายใน 5. แนวทางหรือวิธีปฏิบัติงาน 6. จุดที่เป็นปัญหาหรือปัญหาที่ประสบในอดีต 7. สิ่งที่เป็นสาระหรือเป็นประโยชน์และน่าสนใจต่อผู้บริหาร แหล่งข้อมูลในการสำรวจขั้นต้น ผู้ตรวจสอบภายในจะหาข้อมูลต่างๆที่ต้องการได้จากแหล่งต่างๆ ดังนี้ 1. ผังการจัดสายงาน 2. เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของหน่วยรับตรวจ 3. การปฏิบัติงานจริงของพนักงาน 4. การรายงานและจดหมายโต้ตอบ 5. รายงานทางราชการที่เกี่ยวข้อง 6. งบประมาณและรายงานทางการเงิน 7. คู่มือการปฏิบัติงาน 8. เป้าหมายการปฏิบัติงาน และ 9. กระดาษทำการและรายงานการตรวจสอบภายในครั้งก่อน เทคนิคการสำรวจขั้นต้น เทคนิคหรือวิธีการที่ผู้ตรวจสอบภายในใช้ในการสำรวจขั้นต้นมี 4 วิธีดังนี้ 1. การศึกษาและค้นคว้าด้วยตนเอง เป็นการศึกษาและค้นคว้าข้อมูลด้วยตนเองจากคำสั่ง ระเบียบ ข้อบังคับ คู่มือปฏิบัติงาน เอกสารทางวิชาการ รายงาน หนังสือและจดหมายโต้ตอบ และแฟ้มกระดาษทำการของการตรวจสอบครั้งก่อน 2. การสัมภาษณ์ เป็นการสอบถามข้อมูลด้วยวาจาจากเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ตลอดจนบุคคลอื่นที่รู้เรื่องเกี่ยวกับหน่วยรับตรวจ 3. การใช้แบบสอบถาม เป็นเทคนิคที่นิยมใช้ค่อนข้างแพร่หลายและสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ เนื่องจากเป็นการถามและการตอบอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร 4. การสังเกตการณ์ เป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยสายตาของผู้ตรวจสอบภายในด้วยตนเอง เกี่ยวกับสภาพสถานที่ทำงานและสภาพแวดล้อมของหน่วยรับตรวจ การบันทึกข้อมูลจากการสำรวจขั้นต้น ผู้ตรวจสอบภายในควรบันทึกข้อมูลการสำรวจขั้นต้นในกระดาษทำการทันที เพื่อมิให้มีการหลงลืมหรือเกิดการคลาดเคลื่อนของข้อมูล การบันทึกข้อมูลในทางปฏิบัติทั่วไปนิยมใช้กันอยู่ 3 วิธีคือ 1. ใช้แบบสอบถาม วิธีนี้มักจะใช้ตั้งแต่สำรวจขั้นต้นโดยตั้งคำถามไว้ล่วงหน้าและมีคำตอบที่คาดว่าจะได้รับ 2. ใช้บันทึกแบบย่อ วิธีนี้เป็นการบันทึกข้อมูลโดยผู้สำรวจขั้นต้นเขียนบรรยายข้อมูลและเหตุการณ์ต่างๆแบบพรรณนาโวหารตามที่ตนเองถนัด 3. ใช้แผนภาพหรือแผนผังทางเดินของงาน วิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องความเข้าใจที่ไม่ตรงกันของผู้อ่านข้อมูลกับผู้บันทึกข้อมูล การจัดทำแผนภาพ แผนภาพสามารถจัดทำได้ 2 แบบคือ 1. แผนภาพแสดงรายการ เป็นแผนภาพที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงขั้นตอนที่สำคัญและเอกสารที่เกี่ยวข้องในแต่ละขั้นตอนของระบบงานหนึ่งๆ แผนภาพแสดงขั้นตอนเรียงตามลำดับก่อนหลัง จะแสดงตามแนวนอนหรือแนวดิ่งก็ได้ กรณีที่มีข้อมูลหรือขั้นตอนมาก มักนิยมแสดงตามแนวดิ่ง 2. แผนภาพสรุป เป็นแผนภาพที่จัดทำเพื่อแสดงขั้นตอนการปฏิบัติงานทั้งหมดของระบบงานหรือหน่วยงานไว้ในแผ่นกระดาษ หรือหน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงหน้าเดียว เพื่อให้ผู้อ่านสามารถมองเห็นภาพกว้างๆของระบบงานทั้งหมด เทคนิคการจัดทำแผนภาพ หลักสำคัญ 3 ประการในการจัดทำแผนภาพมีดังนี้ 1. ทางเดินของเอกสารหรือข้อมูลในระบบจะต้องเขียนตามลำดับก่อนหลัง จะสลับหรือเว้นขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนใดไม่ได้ 2. ต้องแสดงข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ 3. ต้องแสดงแบบธรรมดาธรรมดาหรืออย่างง่าย เพื่อผู้อ่านสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟังและรับชมวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อีกสุกจบแล้วค่ะ